ครับช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
ช่วงหน้า
ยังจำได้ด้วยเหรอ ว่าเรากินมาม่าแบบไหน
จำได้ทุกอย่างแหละ
อยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเรารักกัน
ต้องการตัวช่วยผิวสวยในข้ามคืนใช่ไหม ลองวัสลีนกลูต้าไฮยาสูตรกลางคืน พร้อมความเข้มข้นเสมือนมาร์คสิบแผ่น ผิวดูกระจ่างใส ให้คุณตื่นเช้าพร้อมผิวดูชุ่มชื่นฉ่ำเด้ง แต่ถ้าผิวดูหยาบกร้าน ลองใหม่วัสลีนกลูต้าไฮยา Smoothing
Redmi Note thirteen Series.
Vanish ทาคราบหนัก เบื่อกับคราบหนักที่ผงซักฟอกอย่างเดียวเอาไม่อยู่ไหม ทำให้ยากขึ้น ให้คราบแก้วมังกรแห้งติดเสื้อ หมดห่วง แค่เติม Vanish พลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักโดยไม่ต้องขยี้ ดูนี่ ส่วนคราบตกค้างหลังใช้แค่ผงซักฟอก ใช้ Vanish เพียงหนึ่งช้อนกับผงซักฟอก พลัง Oxy Action เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ใช้ Vanish กับผงซักฟอกทุกครั้ง Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย
ผมขอร้องนะ ให้ผัวไปเที่ยวเถอะนะ
ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้นะลุกเดี๋ยวนี้
ไม่ ไม่ลุก ให้ผัวไปเที่ยวนะ ให้ผัวกราบก็ได้นะ นะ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 
แต่คติของฉันคือถ้าตีงูต้องตีให้ตายชัวร์ถ้าคิดจะปราบผัวต้องอย่ากลัวอายเข้าใจไหม
ไม่ได้ทำให้อายทำไม่ให้เลยนะ
อะไร
นี่เลย เอานอนนอนให้รถทับเลย ทับไปเลย ทับไปตายเลยก็ได้นะ
สามีสีทอง ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่
อมรินทร์ทีวี
ยาริสและยาริสเอทีฟมาพร้อมโปรพิเศษสำหรับกิจกรรม All Like All Love แทนคำขอบคุณทุกความไว้วางใจกับ Eco Car สุดฮิตยอดขายรวมกว่า เจ็ดหมื่นสี่พัน คัน พบกันที่ Toyota Alive และโชว์รูมที่ร่วมรายการถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้
แชมพูผู้ชายยอดขายอันดับหนึ่งที่ชาร์จพลังแกร่งขึ้นกว่าเดิม Clear Men สูตรใหม่ พลังช่วยขจัดรังแคขั้นสุดพร้อม Power Factor สยบได้ครบทั้งรังแค ความคันและความมัน มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยสยบรังแคด้วย Clear Men สูตรใหม่
นีเวียลูมินัส หกสามศูนย์ ช่วยลดจุดดำได้ จริงเหรอ Work จริง เซรั่มช่วยลดจุดดำยอดขายอันดับหนึ่งของโลก ใหม่ช่วยลดรอยดำจากสิวและรอยดำฝังลึก Work จริงใน สอง สัปดาห์ แลกซื้อลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันนี้ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ที่วัตสันเท่านั้น
สนับสนุนโดยเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนชาร์ปคุณภาพมาตรฐานญี่ปุ่น